สวัสดีค่ะ ดิฉันมัชฌิมาศิริโท ตำแหน่ง Crown Star Director จากกรุงเทพมหานครค่ะ เกิดวิกฤตค่ะ เราถูกเลิกจ้างออก เป็นอย่างนี้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ บริษัท จนเรารู้สึกว่าเราท้อ หาบริษัทใหม่ทำ แต่ไม่มีใครรับเรา ซึ่งตอนนั้นเครียดค่ะ เคยแม้กระทั่งนั่งรถเมล์เรายังร้องไห้ น้ำตานี่ไหลเลยค่ะ เราร้องไห้เราไม่รู้ว่าเราจะหันหน้าไปพึ่งใคร ตอนนั้นเราไม่ทราบว่า เราใช้สินค้าแล้วจะมีเงินเข้ามาค่ะ มีเงินเข้ามาแจ้งเราใน เอส เอ็ม เอส สี่ร้อยกว่าบาท ซึ่งเราตกใจ เอ้า จากการที่เราตกงานแล้วมีเงิน สี่ร้อย บาทเข้ามาในบัญชีของเรา เราตื่นเต้น ใครโอนให้เราแล้วได้มาจากไหน เราตื่นเต้นมาก ก็จะมีเอกสารสลิปของบริษัท Kangzen นะคะ ส่งมาที่บ้านนะคะ เราเปิดอ่านเราเห็นข้อมูล เรามีรายได้จากการยอดซื้อของเราอ่ะ สี่ร้อย บาท เราดีใจมาก ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ว่าเรารอดละ เราเกิดมาจากฐานะที่ยากจน เราไม่อยากเป็นคนจนต่อไปแล้ว ในเมื่อเราเห็นโอกาสว่าธุรกิจ Kangzen สามารถที่จะมีรายได้เข้ามาทุกเดือน ไม่ว่าจะทำเครือข่าย หรือร้านสปาที่ดิฉันเป็นเจ้าของธุรกิจเอง สามารถที่จะตอบโจทย์เราได้หลักแสนบาทต่อเดือน
อดีตทำอาชีพอะไรมาก่อนครับ
อดีตเคยเป็นพนักงานบริษัททำจิวเวลรี่นะคะ อยู่แผนกคัดเพชรคัดพลอยค่ะ เป็นหัวหน้าคัดเพชรอยู่ประมาณ สิบห้า ปีค่ะ
ตอนช่วงที่ทำงานประจำเป็นยังไงบ้างครับ
ช่วงที่ทำงานประจำเราคิดว่าบริษัทนี้มั่นคงที่สุดแล้ว เพราะว่าเป็นบริษัทต่างประเทศนะคะ เงินเดือนก็เกือบ สองหมื่น บาท ซึ่งตอนนั้นก็รู้สึกว่าเราพอใจแล้วกับเงินเดือนที่ได้ แล้วเราก็ภูมิใจค่ะ แต่ว่าการทำงานบริษัทมันจะมีสองข้อประเด็นหลักๆก็คือเราเสียอิสรภาพทางเวลา และก็รายได้เราได้จำกัดเพียงเท่านี้ เราไม่สามารถที่จะมีรายได้เพิ่มเข้ามานอกจาก โอ ที แต่ว่าแผนกคัดเพชรก็ไม่มี โอ ที ค่ะ เงินเดือนเรา หมื่นแปดพัน เราก็ได้แค่นี้
ครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ช่วงนั้นเกิดวิกฤตค่ะ เราถูกเลิกจ้างออก ซึ่งตอนนั้นเรารู้สึกว่า เอ๊ะ เรามีความรู้ เราสามารถ เราเป็นหัวหน้าคัดเพชร เราไปสมัครที่ไหนก็ได้ บริษัทอื่นก็มีเยอะแยะ ซึ่งเรามั่นใจในฝีมือเรา ซึ่งเราก็เป็นหัวหน้าคัดเพชร เรามั่นใจว่าที่ไหนก็ต้องรับเรา เราก็ไปตะเวนหาในนิคมนี้ค่ะว่าจิวเวลรี่ที่ไหนที่เขารับพนักงาน แต่ทุกบริษัทอ่ะเขามีหัวหน้าแล้ว แล้วเราก็ไม่สามารถที่จะไปทำตำแหน่งตรงนั้นได้ เงินเดือนเขาก็กดทับเราลงมา เหมือนให้เราน้อยไม่ไม่ถึงหมื่นอย่างนี้ค่ะ เราก็จำเป็นที่จะต้องทำ พอเราทำไปสักประมาณ สองสาม เดือน เราถูกเลิกจ้างอีก เราก็ไม่ไม่ท้อนะคะ เราก็ไปหาบริษัทอื่นทำ ก็ก็ถูกเลิกจ้างอีก เป็นอย่างนี้อยู่ประมาณ สามถึงสี่ บริษัท จนเรารู้สึกว่าเราท้อ ทำไมทุกคนจะต้องจ้างเราออก ทั้งๆที่เราเก่งเรามีฝีมือนะ เราก็ตอนนั้นรู้สึกเคว้งมากเลยค่ะ ร้องไห้แล้วก็ท้อแท้ในชีวิตว่าทำไม ทำไมทุกคนปฏิเสธเรา ทำไมเรามีฝีมือ แต่ทำไมไม่ไม่จ้างเราต่อ เราก็ไม่ย่อท้อนะคะ เราก็ตะเวนหาบริษัทใหม่ทำ แต่ไม่มีใครรับเรา ซึ่งตอนนั้นเครียดค่ะ เคยแม้กระทั่งนั่งรถเมล์เรายังร้องไห้ น้ำตานี่ไหลเลยค่ะ เราร้องไห้เราไม่รู้ว่าเราจะหันหน้าไปพึ่งใคร ซึ่งตอนนั้นไม่มีใครรับเรา เราอยู่ที่ห้องพักเพียงลำพังแล้วก็เครียดค่ะ เครียดไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อได้
หลังจากนั้นครับ เรามารู้จักกับธุรกิจ Kangzen ได้ยังไงครับ
ตอนนั้นนะคะที่ดิฉันทำงานอยู่ ดิฉันก็มีเพื่อนที่เป็นสิวเป็นฝ้าเต็มหน้าเลย แล้วตัวเองก็อดีตก็เป็นสิวนะคะ เต็มหน้าเลยค่ะ เหลือแต่ลูกตา คือเป็นสิวทั่วหน้าเลย ตะเวนรักษายาหมอแต่ว่าไม่ได้หายขาดก็มีสิวขึ้นมาเหมือนเดิม เป็นอย่างนี้ตลอดไม่หายขาด จนเพื่อนเขาหน้าหายนะคะ เราก็เข้าไปถามเพื่อนว่า เธอเธอใช้ครีมอะไร เราอยากสวยเหมือนเธอ เพื่อนบอกว่า อ๋อ เราใช้ครีมไข่มุกของบริษัท Kangzen Kengo นะ เธอสนใจไหมล่ะ ฝากเราซื้อก็ได้ ก็ฝากเพื่อนซื้อ เราได้ครีมไข่มุกมากระปุกหนึ่ง เราก็มาทาทั่วหน้าเลยค่ะ ทาทั่วหน้า ทาอยู่อย่างนี้ประมาณสองเดือน สิวที่หน้าเราเริ่มลดลง ลด ลดลง รอยดำสิวที่เคยเต็มหน้าเรามาก่อน เริ่มจาง เริ่มจางหายไป เรารู้สึกว่าเราประทับใจ ทำไมเราสวยขึ้น แล้วมีเพื่อนมาทักค่ะ แล้วก็ฝากเราซื้อครีมไข่มุกหน่อยได้ไหม ทำไมหน้าเธอสวยจัง หน้าเธอใสจัง ก็ขายให้เพื่อนค่ะ ขายให้เพื่อนบอกต่อไปเรื่อยๆ แล้วเพื่อนก็บอกต่อไปเรื่อยๆในบริษัทในเพื่อนๆที่ที่เราทำงานอยู่ จนมันมีรายได้เข้ามา ซึ่งเราตอนนั้นเราไม่ทราบว่าเราใช้สินค้าแล้วจะมีเงินเข้ามาค่ะ มีเงินเข้ามาแจ้งเราใน เอส เอ็ม เอส สี่ร้อยกว่าบาท ซึ่งเราตกใจ เอ้า จากการที่เราตกงานแล้วมีเงิน สี่ร้อย บาทเข้ามาในบัญชีของเรา เราตื่นเต้น ใครโอนให้เราแล้วได้มาจากไหน เราตื่นเต้นมาก ก็จะมีเอกสารสลิปของบริษัท Kangzen นะคะ ส่งมาที่บ้านนะคะ เราเปิดอ่านเราเห็นข้อมูล เรามีรายได้จากการยอดซื้อของเราอ่ะ สี่ร้อย บาท เราดีใจมากตื่นเต้นมากเลยค่ะว่าเรารอดละ แค่เราบอกต่อเพื่อนซื้อไปแค่เนี้ย เราได้เงิน สี่ร้อย บาทเข้ามาน่ะ มัน มันยิ่งใหญ่สำหรับเรา ซึ่งตอนนั้นเราตกงาน เรา อ้าว เราต้องไปบอกเพื่อนให้ซื้อกับเราเยอะๆ ก็บอกต่อไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ไปแนะนำตามร้านเสริมสวยนะคะว่าเนี่ยสินค้าเราดีมากเลยนะ เธอแนะนำลูกค้าที่มาสระผมสิว่าให้ใช้ Kangzen ของเราอ่ะ นี่มันมีรายได้เพิ่มนะ แล้วเจ้าของร้านสปาร้านเสริมสวยก็เป็นสมาชิกเราค่ะ แล้วก็บอกต่อไปเรื่อยๆ จนเรามีรายได้เพิ่มขึ้นมาจากหลัก สี่ร้อย เป็น หนึ่งพัน สองพัน สามพัน ห้าพัน จนแตะหลักหมื่น เราก็เลยเอ้า มัน มันมีรายได้เข้ามาเยอะขนาดนี้ เราต้องเข้ามาลุยแล้วแหละ เราอยากรู้ว่าในบริษัท Kangzen เคนโกเนี่ยมีสินค้าตัวอื่นไหมที่นอกจากครีมไข่มุก เราเข้ามาที่บริษัท Kangzen นะคะ มาอบรมค่ะ มาเรียนรู้การทำงาน เทคนิคการทำงาน เรียนรู้แล้ววันหนึ่งเราได้เข้ามาเห็น เครื่อง ยู พี ไฟ ค่ะ เครื่อง ยู พี ไฟ ซึ่งเป็นเครื่องอัจฉริยะมากเลย ได้มาทดลองได้มาเรียนรู้การนวดหน้า ให้เรียวให้ V shape ทำยังไง ริ้วรอย ตีนกาตรงนี้หายไปได้ยังไง เครื่อง Kangzen ทำได้จริงๆค่ะ แล้วเราก็เลยมุ่งมั่น ฝึกมือซ้อมมือทุกวันทุกวัน หิ้วกระเป๋าใบหนึ่งออกไปหาลูกค้าค่ะ ไปแนะนำลูกค้า ไปหาลูกค้าชวนลูกค้านวดหน้า เราใช้ความสวยนำธุรกิจ พอเรานวดหน้าไปเราได้เงินเข้าบ้านรายวัน วันละพันสองพันบาท เราดีใจแล้วค่ะ เรารอดละ เราก็เลยแนะนำบอกต่อไปเรื่อยๆ จนมีทีมงานเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นเครือข่ายค่ะ
จากที่เราไม่มีประสบการณ์ในการทำธุรกิจ Kangzen นะครับ เราเริ่มต้นหรือว่าเราเรียนรู้ยังไงบ้างครับ แล้ว Kangzen เขามีระบบอะไรคอยสอนเราไหมฮะ
ในบริษัทนะคะที่นี่จะมีอบรมดีมากเลยค่ะ มีอบรมทั้งการนวดหน้าเรียน ยู พี ไฟ แบบ professional แล้วก็การอบรมแผนการตลาด แล้วก็ให้เราอะทำงานแบบเป็นทีมค่ะ เป็นทีมที่จะบอกต่อทีมงานเราแล้วเข้ามาเรียนรู้ ทำให้เราเติบโตขึ้นมาได้ด้วยการที่เรามีเครือข่าย เราทำงานสองรูปแบบก็คือเป็นเครือข่ายแล้วก็พบปะลูกค้าด้วยการใช้เครื่อง ยู พี ไฟ ความสวยนำอะค่ะ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้เราเข้ามาร่วมร่วมธุรกิจกับ Kangzen เนี่ยกี่ปีแล้วครับ และผลลัพธ์มันเป็นไงบ้างครับ
ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรนะคะ ความสวยนำธุรกิจค่ะ ดิฉันสามารถที่จะไปนวดหน้าหิ้วกระเป๋าหนึ่งใบ แล้วไปหาลูกค้า สามารถที่จะมีรายได้เข้ามาในบ้านวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า สองถึงสามพัน บาทต่อ ต่อวันนะคะ เดือนหนึ่งก็ตกประมาณอยู่ที่ เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทค่ะ ตัวเรามีรายได้แล้วเราก็ต้องช่วยทีมงานค่ะ ด้วยการที่เราไปแนะนำตามร้านสปาหรือตามร้านเสริมสวย เราแนะนำให้เขาเข้ามาอบรมเข้ามาเรียนรู้ธุรกิจนี้ที่บริษัท Kangzen Senko ที่จัดโปรแกรมดีๆให้เราค่ะ พอทีมงานรู้แล้วว่าวิธีเทคนิคการทำงานยังไงก็ไปบอกต่อ บอกต่อกับลูกค้าหรือไปบอกต่อกับเพื่อนๆ จนเขามีรายได้เข้ามาในกระเป๋า เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าหมื่นถึงสองหมื่นบาทค่ะ
สิบเก้า ปีเปลี่ยนแปลงชีวิตเรายังไงบ้างครับ
สิบเก้า ปีในธุรกิจ Kangzen Senko มันเปลี่ยนดิฉันให้ชีวิตดิฉันดีขึ้น มีรายได้ที่ไม่จำกัดค่ะ เดือนหนึ่งเราไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สามารถทำให้ชีวิตเราอะช่วยครอบครัวของเราที่เคยยากจน ช่วยให้ดูแลคนรอบข้างของเราให้มีชีวิตที่ดีขึ้น มีอิสระทางการเวลา แล้วก็เรายังสามารถได้ไปท่องเที่ยวฟรีกับบริษัท Kangzen Kenko นะคะ จากคะแนนจากที่เราทำมาเรื่อยๆ สะสมสามารถที่เป็นทริปท่องเที่ยวให้เราได้ และสามารถพาครอบครัวของเราไปเที่ยวต่างประเทศได้ค่ะ ดิฉันพาคุณแม่ไปด้วยนะคะ ธุรกิจนี้บอกเลยว่าดีมากสุดยอดมากๆเลยค่ะ
อะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้เรายังคงยืนอยู่กับธุรกิจ Kangzen ครับ
ความจนค่ะ ดิฉันมีแรงบันดาลใจจากความจน ดิฉันมีพ่อแม่ที่อายุ แปดสิบ แปดสิบเอ็ด ปีแล้ว ซึ่งท่านแก่แล้ว เราไม่อยากให้พ่อแม่ลำบาก เราเกิดมาจากฐานะที่ยากจน เราไม่อยากเป็นคนจนต่อไปแล้ว ในเมื่อเราเห็นโอกาสว่าธุรกิจ Kangzen สามารถที่จะมีรายได้เข้ามาทุกเดือน ไม่ว่าจะทำเครือข่าย หรือร้านสปาที่ดิฉันเป็นเจ้าของธุรกิจเอง สามารถที่จะตอบโจทย์เราได้หลักแสนบาทต่อเดือน อยากให้ทุกท่านเข้ามาเรียนรู้บริษัท Kangzen Kenko นะคะว่าสามารถที่จะตอบโจทย์ชีวิตเราได้ สามารถที่จะพาครอบครัวของเรามีอิสระภาพทางเวลาและก็การเงินค่ะ
ครับ สุดท้ายครับ วันนี้ธุรกิจ Kangzen เหมาะกับใครบ้างครับ
ธุรกิจ Kangzen เหมาะกับทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะทำงานประจำหรืออาชีพอิสระใดๆ ก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ค่ะ ท่านที่ทำงานประจำอยู่แล้ว สามารถที่จะทำหลังเลิกงาน หรือเสาร์อาทิตย์ที่เราหยุด แค่ใช้ดีแล้วบอกต่อ หรือบางท่านที่อยากนวดหน้า ก็เข้ามาเรียนรู้ในบริษัท เพราะว่าบริษัทมีโปรแกรมดีๆอยู่แล้ว เข้ามาเรียนรู้ให้เชี่ยวชาญให้ชำนาญ แล้วเราก็สามารถที่จะหิ้วกระเป๋าไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านเหมือนดิฉันนะคะ ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านมีร้านสปาใหญ่โต แค่เรามีกระเป๋ามีเครื่องมือ ยู วี ไฟ แค่เครื่องเดียว เราสามารถไปบอกต่อกับลูกค้าและแนะนำเพื่อนๆให้ทำเหมือนเรา สามารถที่จะหยิบเงินรายวันเข้าบ้านเข้ากระเป๋าเรา หลักหมื่นหลักแสนเราก็สามารถทำได้ค่ะ ในธุรกิจ Kangzen Kenko ค่ะ